ของยี่สิบห้าเด็กสามสิบ
รู้สึกรู้รวยขนาดนี้ไม่ต้องมีผมไปฟาร์มช่วยก็ได้มั้ง
เฮ้ยตอนนี้รวยละพี่บอกเลยว่าตอนนี้รวยละตั้งแต่เราสร้างไอ้เครื่องผลิตเหล็กกับทองนั้นอะ
เออเปาแกแม่งไร้ประโยชน์ว่ะไปไกลๆไป
โอ้โห พูดไรประโยชน์
เอาละครับทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้เอ่อแบบชินโกะได้ทำการอัปเดต
ใครแม่งฟาร์มต้นเกมให้พวกมึงเกิดได้ขนาด
plugin เข้าไปแล้วนะทุกคนนะเรามาดูกันครับว่าเราสามารถสร้างไอ้นี่ได้หรือยังนะ
กินแม่งไรประโยชน์เสียใจว่ะ
มันไม่เห็นสร้างได้เลยวะชินโหลดมาแล้วแล้วชินเอาใส่ใน map หรือยังวะ
ใครแม่งฟาร์มให้พวกเองต้นเกมขนาดนี้
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ไอ้ชินชินกดโหลดมาแล้วชินได้ใส่ใน
แล้วก็
plugin หรือยังวะ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
เออชินไม่ได้เอาใส่ใน map ทำไม
ว่า
นี่มึง
แต่พี่กำลังบันทึกเสียงเปาไว้ใช้เป็นหลักฐานทางกฎหมาย
แน่ กล้าเหรอ
แล้วในปีนี้เป็นไงบ้างเราไม่ได้เข้าไปเลยเนี่ย นานนาน
รหัสอะไรวะ ไอ้เขา
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ map ชินโกะอีกแล้วนะทุกคนนะกับ plugin ที่เราโหลดเข้ามาใหม่นะครับนี่พี่จะให้ดูนะทุกคนนะตอนนี้สิ่งที่เรามีเพิ่มขึ้นมาในสูตรครับนะครับก็คืออันแรกเลยนะทุกคนนะกรงล้อมหาภัยนะครับทุกคนครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ อืมตู้สำหรับ craft หุ่นยนต์นั่นเองนะครับทุกคนครับ อืมทำไมตู้ craft หุ่นยนต์มันกลายเป็นใช้ผลไม้หนึ่งชิ้นวะ เอ้ย เหมือนเหมือน plugin โหลดมาแล้วมัน bug bug ยังไงก็ไม่รู้มันกลายสูตร craft มันเปลี่ยนทุกคนเออจากแคปซูลมันไม่มาแคปซูลไม่มา
เหรอ
มาเป็น ไอ้ลูกผลไม้แทนอะงงมาก
พี่ต้องไม่มันต้องอัพอัพโหลดแคปซูลแยกเปล่า
แคปซูลพี่เอาใส่แต่แพ็คมาด้วยกันแล้วนะ ไม่รู้ว่าตอนเลือกใส่เข้ามาแล้วมันรวนหรือว่ามันใส่ผิดผิดอันหรือยังไงของมันวะเนี่ย เอองงจัดงงจัด
พวกอย่ามาโม้ชินเด
ช่างมันช่างมัน
อุ้ย
เออ
เอาเบอร์รี่ก็เบอร์รี่มา
เป็นไปได้
มันดูไม่ค่อยไม่สมเหตุสมผล
บ้านะ
เออ
ใช้เบอร์รี่เข้าหุ่นยนต์
เดี๋ยวขึ้นไปขโมยเบอร์รี่ก่อน บ้านใครมีเบอร์รี่แล้วก็มีไม้
บ้านะพี่คิด
อันนี้บ้าง
พี่คิด
นี่ไงไอ้ค้างขาวอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
ทางขาวมีเบอร์รี่ใช่ไหม มีหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้มีใครดูจอผมเปล่า เอ้ยพี่
ได้
พี่ไอ อัปเดตเกมใหม่อ่ะพี่เห็นไอ hotbar ป่ะมันไม่โชว์แถบ เครื่องมือว่ามันพังไม่พัง
หืม โอ้จริงด้วยว่ะ
บาร์มันไม่โชว์อะ
มันต้องเปิดกระเป๋าดูลูกตะเข้
เปิดกระเป๋าไม่โชว์แต่ว่าอยู่ใน hotbar ไม่โชว์นี่มันคือมัน bug แล้วล่ะ
คือชินกลัวมันจะแตกก่อนไง
มัน bug อันเนี้ยอย่างเงี้ยมัน bug
คือ มัน
ช่างมัน
เนี่ยมันดูไม่ได้ชินต้องมาดูในเนี้ย แม่งจะแตกโอ้โห
ก็เปิดกระเป๋าดูบ่อยๆอย่างเงี้ย
เออ
ใครแม่งเอาไม้มาใส่กล่องหินวะ พี่คิดแน่นอน
ไม่ใช่พี่แน่นอนไม่ใช่พี่แน่นอนเอาละทุกคน
พี่คิดนั่นแหละ
เอาอันแรกก่อนเลยเราจะสร้างหีบที่ใช้สปอนเอ่อหุ่นยนต์ออกมาก่อนนะครับหนึ่งอันนะทุกคนนะใช้เหล็กสิบก้อนนะครับใช้สายไฟยี่สิบอันนะทุกคนนะแล้วก็ใช้ หินลาวาด้วยแล้วก็มีหินเรียบด้วยนะครับเออไม่ใช่หินเรียบหินธรรมดานะทุกคนนะ craft ออกมาหนึ่งตู้นะครับ
ไม่ก่อนหน้านั้นไง
เอาละทุกคนอีกอันนึงเราก็จะ
คือ
craft เป็นหุ่นยนต์มาเอาต้องมีแขนกลด้วยเอา
พี่คิดผม
เดี๋ยวนะต้อง craft robot arm ก่อนครับทุกคนครับ
โอ้ โห ชินเดรุ โอ้โหเข้านิดเดียวเองเหรอ
อุ้ย อย่าเพิ่งตีพี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องการอ่าสายไฟสีแดง เอาละทุกคน
ไม่ต้องทำ
แล้วก็ craft แขนขึ้นมาหนึ่งอันนะครับแขนกลหนึ่งอันนะทุกคนนะเพื่อจะเอามาใส่หุ่นยนต์นะครับ
พี่คิดดูผมพูดดิ
จะไปฮอล
อืม
ผมเพิ่งทำอ่ะ
ลาแล้ว
โอเคนี่สร้างหุ่นยนต์ได้แล้วหนึ่งตัวนะทุกคนนะอีกชิ้นหนึ่งจริงๆพี่ตั้งไว้เป็นแคปซูลพลังงานนะมันกลายเป็น
เปลือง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 
อ่าบล็อกผลไม้ได้ยังไงก็ไม่รู้เอาช่างมันเรา craft มาก่อนนะครับทุกคนครับ
เปลืองเปลือง เปลือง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 
อ่าตอนนี้พี่ได้หุ่นยนต์กับกล่องมาละ มีของพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เราทำไว้นะก็คือตัวนี้ครับเอ้ยแล้วชินโหลดไอ้นี่มาเหรอชินไม่ได้โหลดของชินมาเหรอที่สีน้ำเงินอ่ะ
แม่งไม่สวยสีไม่สวยเลย
อ๋อเหรอ
อ่ะ
ชินเลยเอากรงหนูมาแทนนะทุกคนนะมาไม่เป็นไรครับกรงหนูก็กรงหนูครับ
พี่คิดผมรู้พี่คิดมีเพชรขอเพชร
นี่ครับเราสร้างรอกกรงหนูมาหนึ่งอัน แล้วพี่ก็จะเอามาวางไว้ ตรงนี้แหละ เอาโต๊ะเป่าเป่าแบบทำโต๊ะสวยๆวางตรงนี้สักอันหนึ่งได้ไหม
อะไร
นี่สกินนางฟ้าหยาทำไมถูกจังเลย
ใครคราฟโต๊ะสวยๆได้บ้าง
เอาไม้มาดิ
สวย
เนี่ยไม้ในกล่องนี่ไง เราจะเอา
เออเปา
นั่นนั่นนั่น
กล่อง
อยากได้ขอนเพชร
ปล่อยปลดปล่อยหุ่นยนต์วางตรงนี้เลยนะทุกคนนะวางไว้ตรงกลางนี้เลยครับ
เปาไปขอเพชรพี่คิดดิ
อืม
อ๋อขโมยมันในกล่องมัน รู้สึกว่าไอ้กล่องหกอันเนี่ยทำไมรู้สึกว่า
โอ้ ยโอ้โหพี่ก็ว่าใครมาตีพี่ ไอ้หมูป่ามาจากไหนวะ
ผมก็เพิ่ง ที่เดียว
เอ้ยหมูป่ามันมาที่นี่ไม่ได้ตั้งนานแล้วนะมันมาจากไหนนี่
ก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งตีตายไปหนึ่งตัวนี้เองนะพี่
เออบ้านใครปลดปล่อยหมูป่าลงมาใส่หัวพี่อีกแล้ว
ข้างบนก็น่าจะบ้านในคิน
ใคร เอเอสเอ็มอาร์อะไรวะ
ข้างบนไม่มีบ้านพี่
พี่ไอรีนหรือเปล่า
เออไอรีนไม่ยอมมาแก้บ้าน
ใช่แหละเสียง
ไม่หมายถึงพี่ไอรีน เอส เอ็ม อาร์ เปล่า
<laughs>
ใช่เสียงมาจากไมค์พี่
อืม พี่เอาวางแล้วมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน ไอ้ชินโกะมาตรงนี้หน่อยดิ มันมันมันเหมือนแบบพี่ไม่โหลดพี่เอาหีบหุ่นยนต์วางแล้วมันไม่โหลดแล้วพี่เลยไม่เห็นโมเดลว่าตอนนี้หีบหุ่นยนต์อยู่ตรงไหน
อะไรวะ
เออเหมือนมันลอยอากาศอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับแล้วเรามองไม่เห็นไง
อ้า
จอนจีมาตรงนี้หน่อยจอนจี
เนี่ยลินนั่นแหละพี่ดี
อ่า จอนจีเห็นเห็นตรงนี้มีกล่องอะไรไหม
ไหนเดี๋ยวผมไปดู
กล่องแบบใหม่อ่ะที่วางไว้อ่ะ เดินชนไปเนี่ยเออมัน
เห็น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 ผมเห็นผมเห็นผมเห็น
เหรอ
ทำไมผม
เปาเห็นใช่ไหม
ผมเลือดทุกคนละศูนย์
โอเคเปาเห็นนะทุกคนนะ จอนจีเห็นแล้วพี่ไม่เห็นว่ะ
ทำไมจะนอน
จอนจีเห็นใช่ไหมเปาเห็นใช่ไหมมีพี่คนเดียวไม่เห็นถูกไหม
เปาตีสิ
ใช่
อะไรของมันวันนี้อ่าไม่เป็นไรครับทุกคนครับเหมือนกับว่าอ่าเน็ตเราไม่โหลดเอออาจจะเป็นเพราะเราเราเปิดห้องไปด้วย
อ๋อเกาะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ที่
เปา
อะไร
งั้นพี่ก็จะเอาอ่าแคปซูล
เปามันตีมาสี่
robot ตัวนี้นะทุกคนนะคลิกไปที่อากาศตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็นกล่องอะไรสักอย่างอยู่ที่เราเดินชนนะนะทุกคนนะ
ผมสะท้อนไปห้า
ฮะชินอยู่ไหนมานี่ดิ
อืม
มา
ตอนนี้พี่ skin พี่เป็นตัวนี้นะ
เออของใคร
ไม่เห็นมันลอยได้เลยชินไอ้ skin ตัวเนี้ย มันแค่เดินเดินบนอากาศ
มันลอยตอนเดิน ก็ใช่ไง
เอาละทุกคนพี่จะคลิกละ
อะไร แกอยากตายใช่ไหม
เอาคลิกไปโดนคลิกทะลุ คลิก
ติ้งติ้ง
นี่แน่ติ้งติงมาแล้วครับทุกคนครับ
ชิน
มาถึงปุ๊บ
ชินเอาตัว
มาลงน้ำก่อนเลย
โอ้ย
หุ่นยนต์พี่มันจมน้ำว่ะทุกคน
เอ้ยมีใครเห็น มีใครเห็นนี่ชินคานเหมือนผมเปล่าวะ
เออพี่เห็นคานเป็นบางครั้ง พี่บอกเลย
ผมเห็นคานคานพื้นตลอดเวลาเลยเนี่ยตอนนี้
เป็นปรับแอนิเมชัน เป็นปรับแอนิเมชันไง
อ๋อ จินปรับแอนิเมชัน
เวลาไปแมปแมปต่อสู้เงี้ย
เองคิดว่าเองเป็นมารเกยตื้นเหรอวะ
ไปแมปต่อสู้เงี้ยเจนก็จะหลบ
มันจะได้เปรียบอ่ะถ้าคานไปแล้วคนจะมองไม่เห็นเราเงี้ย
ใช่ มันเห็นแต่มันตียาก
นี่ นี่เดี๋ยว
เอาชินปรับเป็นคานเลยอ่ะนี่คือตั้งใจปรับเป็นคานมาเลยอ่ะ
ปรับแค่ตอนนิ่งๆมั้ง
ประหลาดแท้ ไปใครมีวิธีเอาไอ้หุ่นพี่ที่มันจมน้ำนี่ออกมาข้างนอกได้ไหม
เฮ้ยหุ่นพี่เองพี่ก็ต้องรู้ดิ เฮ้ยเป็นคนทำเองก็รู้ทำไมวะ
<laughs> หุ่นพี่ไม่โง่ว่ะ แม่งลงน้ำเฉยเลย เต็ง
เฮ้ยชิน ไอ้นักทดไอ้นักทดลองคนนี้มันแม่งแย่ว่ะฆ่ามันทิ้งเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิเดี๋ยวพี่จะหาวิธีเอามันออกมาให้ได้อยู่ ผลักมัน
ฮัลโหลได้ยินเสียงไหม
เออนี่ออกมาละออกมาละออกมาละ
ได้ยิน
เออไปทำงานซะ
กูว่าแล้วมันถามไว้ไม่มีใครตอบ
เอาไอรีนไอรีนโดน
ใช่ไหม
Discord แกงอีกแล้ว คุยอยู่คนเดียว
เขาปิดเสียงไมค์ไว้
<laughs> โอเคน้องภูมาละ น้องภูโหลดเสร็จแล้วอ่ะนี่คือเครื่องใหม่ในเครื่องใหม่น้องภู
นี่ ไม่เห็นสวยเลย
น้องภูน้องภูเสร็จแล้วน้องภูมาตรงนี้หน่อยดิ ทำไมพี่มีพี่คนเดียวที่พี่มองไม่เห็นไอ้บล็อกตรงนี้วะทำไมคนอื่นเห็นหมดวะพี่เป็นคนวางแท้ๆ
คิดอยู่นิ่งๆ
ไอ้เครื่องที่เป็นสีส้มๆม่วงๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่สีม่วงส้มๆม่วงๆนั่นแหละ
นี่เดี๋ยวผมยืนโชว์เลย
ไอพี่พี่กำลังดูหุ่นยนต์พี่อยู่ว่ามันทำงานหรือเปล่า
พี่เห็นผมลอยไหมพี่
สกินพี่
พี่เห็น
เอ้ย
คิดสวย
ผมลอยปะ
ทำงานดิ
โอ้ย
ใช่ไหม
ทำไมมันวิ่งตามพี่อย่างเดียวเลยวะ
เดี๋ยว
บางทีไม่เอาก็แบบใส่กระสุนพระราชทานไป
ทำไมเหมือนมันไม่ค่อยทำงานเลยอ่ะไอหุ่นดิ้งดองเนี่ย มันมันขี้เกียจจังเลย
อืม
พี่คิด
ดูดิ
เหมือนพี่เลยอะ
นานๆมันถึงจะเก็บของ
เหมือนพี่คิดเลย
พี่คิด ชินโกเอนชันไปแล้วมันติด
อะไรวะชินโยนอะไรให้พี่วะเอาพลั่วมา
มือเบา
เอ้ยพี่นึกว่าจะเอาจอบมาให้พี่เอาพลั่วมาให้
ก็ ก็พวกไงพี่ต้องการพวกไม่ใช่เหรอ
พี่บอกว่าพี่จะเอาจอบเยี่ยมมาพรวนดิน
จอบ
อ๋อจอบพรวนดินอ๋อ
ยังบอก
ไม่เป็นไร
งั้นช่าง
จะทุบมัน
ไม่เป็นไร
มันเถอะพี่ใช้นั่นแหละพี่ใช้นั่นแหละจอบ
ได้ละ
จอบเพชรเปลืองไป
เออเออพี่อยากได้โต๊ะใครครับโต๊ะสวยๆมาวางตรงนี้พี่ตัวหนึ่งนี่
ขาไปแล้วหมายถึงในบ้านใช่ไหม
โอ้โต๊ะไม่ใช่เก้าอี้เปา
นี่ไง โต๊ะแหละผมอยากได้แบบนี้นั่งได้ด้วย
โต๊ะอะไร
เป๊ะ
พี่จะเอาวางของ
ก็บล็อกโง่ๆมาวางเลย
โอ้
หึโต๊ะอะไร
โต๊ะโต๊ะอะไรก็ได้โต๊ะสวยๆนี่มันป้ายอะไรเนี่ยขอดูหน่อยเถอะ
ผมเป็นเด็กมหนึ่งที่สับสน
มีไม้ขาวปะล่ะ
เมล็ดดอกไม้เอาป้ายนี้ออกดีกว่า
ขาวนี่ดินะ
อืม
เขาขับโต๊ะไม้ขาวด้วยไง
เออโต๊ะไม้ขาวโต๊ะไม้ขาวมาโต๊ะไม้ขาว
พี่คิดพี่คิด
ไม้
พี่คิด
ฮะ
ลองใช้มือเปล่าตีชินดิ
มันมีเกาะท้อนพี่ระวังด้วย
อ่ะ นี่มันหลอกเราไปตีดิอย่างงี้ไม่ตีละ
ตี นี่
ใส่กอสะท้อนมาแล้วมันหลอกเราตีโธ่
ตีมาสิ ตีมาสิ
เออ
จอนจีออกจะวางโต๊ะให้คนเกะฮะใครแม่งทุบป้ายทิ้งวะ
เนี่ยใครยิงธนูมาตายเอง
ตบทิ้งเลยใครทิ้ง
เอากี่ตัวพี่
นี่
เอา
ผมวางแล้วพี่
เอาตัวเดียวเดียวเดียวได้ละได้ละมีคนวางแล้วพอละพอละพอละ
เยอะ
โอ้ยโอ้ยออกกันหน่อยเถอะมันวุ่นวาย
ป้ายเมื่อกี้พี่ทุบป้ายแล้วตัวพี่เต็มอ่ะพี่จะเอาป้ายมาวางข้างบนนี่ไม่วางแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แออัดกันไปแล้ว
เอาละทุกคนของใหม่ของเราอีกชิ้นหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยจอนจี
มันหายไปไหนไม่รู้ทุกคนเอ้ยพี่ครับไอ้ไอ้ที่ปั่นได้แล้วทีนี้พี่ของเต็มแล้วมันก็เลยหายไปไหนไม่รู้
อืม
ใครเจอที่ปั่นได้บ้าง
ที่นี่มีคนแกล้งคนผมสองคนนี่พี่
ชินเขาตีปกติเองเปามันบางเอง
คน เอาสบู่ใส่คนหนึ่งตีผมจนตายอ่ะ
เปามันบางเองมากกว่า
โอ้โห
ชินไม่ผิด
โอ้โหใครแม่งตีกูเรื่อยๆเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยอยู่ด้วยกันเดี๋ยวทุบกันหมดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเดี๋ยวของตกเดี๋ยวแป๊บนึง
เปาแกก็ลองมาตีชินดูดี
เอาของมันได้เลยเนี่ย โอ๊ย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  เอาใหม่ทุกคนเราต้องคราฟใหม่ครับเมื่อกี้คราฟไปแล้วอันนึงแล้วไม่รู้หายไปไหนหมด
มันใช้ของเปลืองวะเนี่ยพี่
ไม่เปลืองไม่เปลืองเอ่อตอนแต่ตอนนี้ไม้ไม่พอ
ว้าย
ไม่เปลืองแต่ของไม่พอ
โดนยึดแกงอย่างเงี้ย
ทำไมน้องไอรีนโดนแกงบ่อยจังเอ้ยใครมีไม้ที่เป็นไม้ฟรุตติดตัวมาบ้างขอหน่อยดิไม้เมื่อกี้แม่งหมดไปแล้วอ่ะคราฟไปแล้วแล้วมันหายอ่ะ
ตามธรรมดา
โอ้พี่คิดแม่งแค่ของเปลืองว่ะ
เราต้องคราฟใหม่แล้วนะครับทุกคนครับ
มันลงมาข้างล่างหรือมันหายไปไหน
หมดเหล็กไปอีกหนึ่งอัน แล้วดูด้วยว่ามันอยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่าคราวนี้เออของในกระเป๋าเยอะเมื่อกี้มันน่าจะหล่นแล้วไม่ทันได้ดูนะ อ่ะวางครับทุกคนครับนี่พี่ได้ไอ้เครื่องนี้มาละ
ความจิเป็นไรช่วยด้วย
ไม่วะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
เสียงใครบาดเจ็บ
เสียงเลยตุ๊บตับตุ๊บตับ
ไอ้นี่ไงไอ้นี่มันจมน้ำอยู่เนี่ยไอ้ตัวของน้องภูเนี่ย น้องภูทำอะไรอยู่อ่ะ จอนจีโดนประตูทับ ออกมาดิ โดนประตูทับออกมาดิ
อ๋อได้กระดาษเปล่าคุ้มโคตรโคตร
ออกมาจากไอ้โรงวัวข้างล่างมันเป็นโรงวัว อ๋อจอนจีมันอยู่ข้างในดินเลย
คิดสั้นธรรมดาสาวคิด
เออ มันเข้าไปตรงนั้นได้ยังไงวะจอนจิ
เป็น
เออนี่ไงคนโอ้โหนี่ไง ไอ้เครื่องนี้ของพี่มีคนเอามาแล้วก็มาวางข้างล่างตรงนี้ ขุดคืนไปครับทุกคนครับ
โอ้ได้บูมแมลงโอเค
เอามาตัดขนแกะก่อนนะครับทุกคนครับเพื่อจะเอาไปทดสอบนะครับ ในการสร้างได้นะทุกคนนะว่าได้ผลหรือเปล่านะครับ เนี่ยตอนนี้ใน shortcut อ่ะมันไม่แสดงขีดว่ามันใกล้จะระเบิดหรือยังกรรไกรเราจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เออต้องกดมาดูในกระเป๋าแบบนี้นะทุกคนนะพอกดเปิดกระเป๋าปุ๊บมันโชว์นะพอปิดกระเป๋าปุ๊บไม่โชว์อ่ะ ปั๊บมาถึงแล้วก็มาคลิกจึ๊บ จึ๊บเออนึกว่าจะไม่ทำงานนี่แน่ เยี่ยมไปเลยแล้วก็เกิดเป็นซ้อนกันแบบนี้คือมันบั๊กหรือยังไงไอ้ชินชินชินมันมาที่พี่ตรงนี้หน่อย
อ่า
แม่งกลายเป็นอย่างนี้อีกแล้วดูว่าเหมือนมันซ้อนกันทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะพี่ไม่โหลดแมปหรือยังไงอยู่ในบ้านพี่
พี่อยู่ไหน
อืมมาแล้วดูดูตรงนี้ให้หน่อยบล็อกตรงเนี้ยตอนเนี้ยชินเห็นอ่ากี่กี่อัน
ก็เครื่องเครื่องทำได้ไงอันเดียว
อันเดียวใช่ไหม แล้วดูสิ่งที่พี่เห็นตอนนี้ทุกคนเออเหมือนแมปนี้พี่ไม่โหลดที่หมุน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 
เฮ้ยเวลาหมุนแล้วมันไปอีกด้านหนึ่งอะ
เอามันไปอีกด้านหนึ่งเฉยๆถูกไหมแต่ว่ามันมันก็มีอันเดียวถูกไหม
มีอันเดียวใช่
ตอนนี้พี่เห็นมันสามอันซ้อนกันแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> ยิ่งหมุนยิ่งซ้อนอ่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ เออชินลองลองลองทำดูบ้างดิ
พี่คิดเอานี่ไหม พี่ เอานี่ไปดิ
เอาขนแกะคลิกที่มัน โอ้มีชุดให้พี่ด้วยทุกคน
ไปโฮลัสต้องเอาอะไรไปบ้างวะ
อ่าต้องเอาข้าวไปด้วย
ไหนอะไม่เห็นได้ของเลย
นี่ไงนี่ไงมันกระเด็นมาที่พี่นี่ไง มันจะหมุนหมุนพอมันหมุนเสร็จมันก็จะเด้งออกมา
ตอนนี้รู้สึกแบบเฮ้ยขาดอะไรไปบางอย่าง
อ๋อ
เป็นไงแต่ว่าชินไม่เห็นมันซ้อนถูกไหมมีแค่พี่คนเดียวที่เห็นมันซ้อนใช่ไหม
ไม่เห็นซ้อนนะ
ตอนนี้มีพี่คนเดียวที่แมปแม่งเพี้ยนแมปไม่โหลดนะ
อืม พี่
คนทำปลั๊กอินจะแบบเน่า
พี่
อะ
ไม่ใช่แค่พี่
เปาเปาเห็นเป็นไงเปาเห็นมันซ้อนกันไหม
ผมก็เหมือนกัน สอนดิ
เออแปลกดีว่ะทำไมเป็นงี้วะเนี่ย
เพราะพี่คิดนั่นแหละ
เอ้ยแล้วทำไมไอหุ่นกระป๋องพี่มันวิ่งติดอะไรตรงนั้นอีกแล้วเนี่ยมันไปวิ่งไปตกเข้าไปในบ่อน้ำอีกแล้ว เฮ้ยมึงกลายเป็นภาระชีวิตกูแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ช่วยกูแล้วมึงตกน้ำอยู่บ่อยเหลือเกินเดี๋ยวหาอะไรมาปิดน้ำก่อน
พี่เชื่อ บอกแล้วมันคือจีจี้ของราชาแห่งความพ่ายแพ้ไว้พี่
บ้าเอ้ย
มันก็ไม่ต่างจากก็เจ้าของมันหรอก
นี่มัน damage เท่าไหร่เนี่ย
มันดอกต่อยไม่ต่างกัน
<laughs>
พี่คิด
อะ
ลองหน่อย damage เท่าไหร่
อะไรนะ
ทอนทอน
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เอ้ยไม่โดน นิดนึงชึบสามสิบเก้า
สามสิบกว่า
แล้วถ้าชาร์จใกล้ๆอ่ะปุ๊บ
เพื่อ
ชาร์จใกล้ๆเดี๋ยว
เนี่ยชิโกะมันชอบบูลลี่เราทุกคนดูดิ
ชาร์จแบบเต็มๆ
โอ้ขโมยเลย ไม่คืนด้วย ได้ของใหม่มาอีกละบูมแมลง
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอ้ยอันนี้เอาไปทำอะไรวะโคตรไร้ประโยชน์เลยอันนี้เกินไป
อ่ะเอานี่ไปรับปลาแดกนะ
อืม ระวางไว้อย่างนี้ครับทุกคนครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเดิน อ่า ลงไปในน้ำอีกนะทุกคนนะ เราจะได้ไม่ต้องมาคอยปลดล็อกมัน
พี่คิด ไอ้คินไอ้คินมันถามเหมือนมันจะให้ที่ขุด
แล้วมันไม่ให้เหรอ พี่ก็นึกว่ามันจะให้นะนั่นน่ะ
แต่มันไม่ให้
เอ้าก็มีแล้วนี่
โอ้
<laughs>
โอ้โห
โอ้
น้ำมันจะพอกลับให้กูปะวะ
แปลงผักนะ มันจะค้างแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย
ไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเป่าเป่ามันมันจดจรวดตรงไหนวะ
ระเบิดได้
ทำไมเสียงมันใกล้จัง อย่ามาระเบิดในบ้านนะเว้ย
ไอ้คินอุ้ยเปลืองน้ำมันเฮ้ย
มันระเบิดในบ้านหรือเปล่า
ไม่ชินมันเปลืองน้ำมันเอาน้ำมันคืน
ทำไมอ่ะมันปล่อยจรวดออกไปโดยที่ไม่มีคนขับเหรอ
แล้วแกจะขึ้นไปยังไงแหงนหน้าดูไอ้เปาเห็นข้างบนไหมขึ้นยังไง
เห็นในเห็นในมือไหมเห็นในมือไหมเห็นในมือไหม
คิดดิ
เห็นในมือไหม
อะไร
มันยานอีกกันไงยานมันแตกไปก่อนไงมันยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
ไม่ไม่ไม่ระวังมันบินชนข้างบนนะ
นี่จุดตรงนี้ตรงนี้ไอ้เปาจุดตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นใบไม้
อะไร เหงียนหน้าขึ้นดู
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ชินตรงนี้ได้ ตรงนี้รอดอยู่
มันขึ้นมาสัก
มันเป็นใบไม้
ตรงนี้ตรงนี้
ก็มุด
นี่มัน
ติดใบไม้เยอะกว่าอีกตรงนั้นดีแล้ว ตรงนี้ไม่มีไอ้ย้อยๆไม่รู้อยู่ในอากาศอ่ะ
นี่
เออ
ตรงนี้อยู่ได้
ไปจุดบนเขา
ตรงนู้นยังไม่มี
แล้ว
ตอนจิไป
ย้อยๆ
จุดบนเขาตอนจิ
เอา
เออเออไปจุดบ้านจอนจีปลอดภัยสุด
โอ้โห
เออไปบ้านจอนจีดีกว่า
เอาน้ำมันมาซะ
เอาเอาเอาไอ้ไอ้นี่
<laughs> เราจะส่งหน่วยกล้าตายไปฮอลลาร์แล้วไปเอาของฮอลลาร์นะทุกคนนะ
เปามีเวลเท่าไหร่
โอ้ไปกดเวลมาเมื่อกี้สองร้อยเวลอะ
โอ้โห
โอเค
เออแล้วทำไมไอ้ต้นผึ้งของจอนจีมันก็ไม่ไม่มีน้ำเหมือนกันนะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะแบบนี้อ่ะที่ว่ามันบั๊กแล้วล่ะชินโกะเราไปกันตรงนู้นเลยน้องภู
นั่นตรงนี้เลย ชินมันอยากได้เรียบ
ตรงนู้นนะปลอดภัยแน่นอน
ๆชินนี้ใส่น้ำมันรอเลย
ไงเขาที่ชินใช้ขุดดินอ่ะอืม
เอาเลย
เนี่ยชิ้นสอง
เอาใส่แล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เอ้ามันใส่ห้าอัน
ตกลงใครจะไปเนี่ยตอนเนี้ยใครจะไปเนี่ย
ไปพี่
อ่าเปาจะไปใช่ไหม
อีจินเอาอันสุดท้ายมาแกไม่คิดจะรีบเลย
เฮ้ยตกลงจะได้ไปไหมเนี่ย
เนี่ย
เจอ
ไม่ได้ไปง่ายหรอก
คามุยไปแล้ว
<laughs> อุตส่าห์เตรียมชุดนักบินมาขอโทษ
ไอ้นี่ สักหมัดไหม
<laughs>
ทำไมมันไม่ให้มันมาให้ตอนกูบ้านวะ
อ่ะใครขึ้นนะ
ใครจะขึ้นเร็วๆเปาได้ละเปามันวิ่งกลับไปบ้านแปลน้ำมัน
ช้าแม่งเฮ้ย โอ้
โอ้ยน่าสงสารนะชินแกล้งมันนะ
ไปพี่คิดขึ้นไหมเฮ้ยเฮ้ยยิง
เริ่มครับ
เฮ้ยพี่
ทำไม
พี่มีสิบสามเวล
ต้นตี ต้นตีน้ำมันหมด
นะ
ต้นจี
เอา ใครทุบยาน
ต้นจี
ไข่ไม่
เปาเอาน้ำมันมากี่อันน่ะแม่งทุบยานเล่นไปแล้ว
น้ำมันหมดต้นจี
อุ้ม พี่มันไม่พอมันต้องไปฟาร์มใหม่แล้วเนี่ย
เวรกรรม
ก็บอกแล้วไงอย่าตีเล่นอย่าตีเล่น
โอ้
ไม่ได้ตีเว้ย
พูดไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
ไอ้แม่งตีรอบแรกแตก
ภารกิจล้มเหลวทุกคนภารกิจล้มเหลว แบบนี้แม่งอยู่ยาก
ตอนจีแกไปถ่ายโทษเลยแกไปฟาร์มน้ำมัน
แบบนี้แม่งอยู่ยากจริงๆ เอ้ย
กระสุนแม่งมาจากไหนวะกระสุนมาแบบสิบเมตร
เอออันนี้มันสูงอยู่แล้ว
พี่ว่าไม่ได้ไปหรอกดูอาการแล้วพี่ว่าดูอาการแล้วไม่ได้ไปง่ายๆหรอก
ครั้งแรกไอ้จอนจีเอ้ยไอ้ชินทำพัง ครั้งสอง
ไม่ไม่รู้ไงมันจะแตกยังไง
โอ้โหมันมันบางกว่าฉันเยอะเลยนี่
ไอพี่จะเปิดสวิตช์ฟาร์มข้าวแล้วนะพี่จะลองหุ่นยนต์ให้มันปลูกข้าวแบบเต็ม steam แล้วนะ
โอ้
อือหือ
พี่
พร้อมแล้วนะทุกคนนะ
แหลก
มันจะค้างไปแป๊บหนึ่งนะ
ตอนนี้คือ frame rate สิบเอ็ดสิบสอง
พึบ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 
สิบหก สิบเจ็ด สิบ
พึบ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 
แปด
ผมไม่รู้ถึงความแหลกเลย
ทำไมชิ้นไม่แหลกเลยวะ เอ๊ะทำไมชิ้นไม่แหลก
ไม่แหลกเลยเหรอ
ผม ไม่แหลกเลย
เออ
เฮ้ย กินพี่แหลกอยู่คนเดียวเหรอวะ
พี่คิด พี่คิดเรามาด้วยกันเถอะ แค่สิบเอ็ดถังเอ้ยแค่สิบเอ็ดบล็อกเอง
นี่ไงมาใส่กล่องก่อนมีมีกล่องวางอยู่ใกล้ๆแล้ว
พี่คิดเก็บเองนะ
แล้วแต่แล้วแต่กับชีวิต
ชินรวบ
ทำไมอ่ะแม่ดุ
รวบให้เป็นซองไปแล้ว
ต้องฟาร์มต้องฟาร์มน้ำมันอีกสิบเอ็ดบล็อก แม่งยิงยิงพ่อมดอยู่ดีๆ แม่งเผลอยิงเกิน
นั่นไงพี่บอกแล้วไอ้ธนูนั้นน่ะเปาเปาเอาธนูนั้นมาแลกดิ
แม่ง เพชรหายไปสอง
มาเอาของที่พี่ไปมา
พี่คิด เพชรหายไปสองก้อน
นั่นไง
หรือเปล่า จะปิดอีเดีย
เปาต้องจัดการไอ้ธนูนั้นแล้วล่ะ
ที่สุด
ไม่ผมไม่มีวันเอาธนูนี่ไปทิ้งเด็ดขาดมันคือลูกรักผม
โง่ที่สุด
เอ้ยมันอันนี้ได้นี่ จิงโกะปรับใน plugin เลยให้ธนูนั้นมันยิงแล้วมันไม่ระเบิดอ่ะแล้วให้มันแรงขึ้น
เหรอวะ
อย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ ให้ให้ไม่ไม่เออให้มันแรงขึ้นแต่ไม่
ที่นี่มันแรงที่แตกไม่พอ
เชียร์ล่วง
ให้มันระเบิดบล็อก
แค่นี้มันแรงขี้แตกไม่พอหรอกพี่ ยิงสองนัดพ่อมดตายแล้วนะพี่
มันดีกว่าพื้นระเบิดอ่ะ
นี่มันยังแรงอยู่ ยิงนัดละสามสิบกว่ายี่สิบ
ตอนนี้หุ่นยนต์เรากำลังทำงานขมักเขม้นอยู่ตัวเดียว
อุ้ยเหี้ย โอ้
เออแล้วไอ้นี่มันไปไหนหมดวะมันมีแต่ข้าวเออแครอทเราไม่ได้ปลูกเลยนี่หว่า
นิดเดียว
พูดแต่ข้าวก็ได้แครอทไม่ได้จะทำอะไรนี่ จะเลี้ยงหมู
เออ แล้วก็มันฝรั่งก็ไม่เอาแล้วอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
เอาไปทำไมอ่ะ
แม่งพลาดอะ
ก็ทำมันฝรั่งทอดไง เขาบอกว่ามันดีกว่ากินข้าวนี่ไงน้องปูบอกเอาเอา
มันต้องทอดอีกอ่ะ มันต้องทอดอีกอ่ะข้าวก็เอาไปไอ้นี่ก็ได้นี่ ไปครับ
มันฝรั่งให้มันปลูกหน่อยดีกว่า วิธีการก็คือเราก็โยนเมล็ดให้มันแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งมาเก็บเองนะครับมันจะไม่เหมือนกับไอตัว คนป่านะทุกคนนะที่เราต้องมานั่งคลิกมันแบบเป็นร้อยรอบนะเพื่อมันปลูกข้าวนะทุกคนนะ
อุ้ยเหี้ย night vision หมดมองไม่เห็นอะไร กดปุ๊แป๊บ ไปแล้ว
เฮ้ยเป่าแม่งไปแล้วคราวนี้เป่าแม่งไปฟาร์มน้ำมันมามันรีบไปโดยไม่บอกใครเลย
ตอน
มันโตแล้ว
ด้วยแล้ว
ถ้าแม่งรู้ตัวแม่งโดนขัดขวาง bye bye เป่า bye bye
เย้
โอ
ขอให้อย่า
คอนเทนต์อีกแล้ว
้
ได้กลับมาอีก
เจอกันตอนที่ว่าแกฟาร์มน้ำมัน พี่ผมไม่โดน
เป่าไปฟาร์มมาจากที่นู่นสิที่นู่นน้ำมันมันเยอะที่นี่น้ำมันมันน้อย
ไอ้ชิน
เปาเป็นความหวังของพวกพี่นะเปาไปนู่นนี่คือกะให้เปาไปเอาน้ำมันก่อนเลยนะ
โอ้เยอะอยู่นะ โอ้พี่โอ้ยกินสองตัว
ไหนพี่วะ
ไหน
เร็วเลย
ไม่กิน ฉันขอทิศทางโลกอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เหนือใต้
ตัวพี่โคตร
ทำไมต้องมาเบียด
ออกตก
เกะกะ
กันด้วยเนี่ย
บ้านแคบแคบ
ตัวพี่กับพี่วินเวสอะ
พี่
บ้านแคบแคบ
แล้วกระดาษอยู่ไหนเนี่ย
กระดาษอยู่ตู้หลังตู้ข้างหลังน้องวินเวสอะ
พี่วินเวส พี่วินเวส ผมรู้พี่วินเวสเป็นคนที่สวยและดวงดี
เร็ว เอามาจะให้เอ็นทานได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงครับแล้วเนี่ย เฮ้ย
พี่วินเวส
กินเก็บธนูดิ
หืม
ผมรู้พี่วินเวสเป็นคนที่สวยและ
ไหน
มานะพี่จะโยนให้นะ
ดวงดี
ไหน
นี่
เหนือใต้ออกตกพี่เลือกอะไร
ธนูทำไมต้องใช้หนังด้วยอ่ะ
ธนูใช้หนังสิ
ธนูเกมนี้มันใช้หนังอ่ะ ไม่คุ้มละ
ก็ที่สับมันอ่ะพี่พี่ดู texture มันดิไอ้ตรงที่สับ
ใช่ธนูใช้หนัง ที่มันมีธนูที่คราฟแล้วอยู่ในตู้ไง
เออ
เนี่ย
สามอันพอนะ
ในตู้ตู้ตู้เนี้ยตู้เนี้ยก็มีที่คราฟแล้วอ่ะเนี่ยตู้เนี้ย
ตู้ไหน
มันคราฟไปแล้วอ่ะ
อีกสองอัน
พี่วินเวสตอบผมก่อน
อุ้ยอุ้ยพี่อุ้ย
ได้อะไรอ่ะ
อะไรเสียงเปามันเบาอ่ะ
ธนูจุดไฟสาม
พี่วินเวส ผมรู้พี่วินเวสเป็นคนที่สวยและดวงดี
อ่ะฮะ
ธนูไฟ
เหนือใต้ออกตกพี่วินเวสเลือกอะไร
อยากได้ธนู infinity อ่ะ แบบไม่ต้องใส่ลูกอ่ะ
อะไรนะ
ถอยไม่ได้เลยพี่ไม่ไม่ได้เลย
เหนือใต้ออกตกพี่วินเวสเลือกอะไร
อ่ะนี่มีอีกอันนึงอีกสองอัน
ไป เปาเปาพิมพ์มานะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่าน <laughs> เสียงมันตีกันอ่ะ
พี่ อันนี้
No knockback
มีอันนึงตีอยู่
No จุดไฟสาม
พี่
เออนี่ไง unlimited shot ได้ละได้ละเยี่ยมไปเลย
ไม่ได้สัก อัน
ไม่แน่ใจ
ใครบีทอะไรวะพี่
ทำไมไม่ได้กับไม้เนี่ย
ใครเป่าทุกหวีดวะ อะ จอจี้อ่ะ
จุดไฟสามนี่คือ โอ พี มากเลยนะพี่ลองยิงใส่คนหนึ่งดูดิ
น้องภูอยู่ใกล้ระวังแตกแล้วบอกไว้ก่อนนะ อืมสี่สิบสี่
โอ้โหเท่าไหร่อยู่เนี่ย
โอ้แตกแน่ แตกไหม แตกว่ะพี่ว่าแตกว่ะ
แตกแตกแตก
เกือบเกือบเกือบ
ไม่แตก
เกือบแตกเหลือสอง
ลองตีมาสักคนหนึ่ง
มันมันมีเร่งเลือดพอดีไงมันเร่งเลือดพอดีไงเมื่อกี้ มันเร่งเลือดจากอะไรวะ
กับข้าวไงกับ
วินเวส วินเวสกะจะเอาให้ตาย
ใครตีชินมาหรือเปล่าเมื่อกี้
เวสตี
ลองลองตีชินมาดิ ตีปกติอะใช้หมัดอะ
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยชีนมันเอารวมกันมันใช้เวลเก้าแน่พี่เหลือสิบเวลพี่จะหมดแล้วอะ
ใช้หมัดตีดิพี่โพพี่โพ
โอ้ย
พี่โพตีหน่อย
ตีไม่โดน
พี่โพเอ้า
เอ้ยมึงอยู่ตรงไหน
<laughs> เฮ้ยอย่าตีพี่นะเว้ยเลือดพี่จะหมดแล้ว
พี่โพตีชินพี่โพตายเอง
พี่เหลือสิบเวลเอง